พอแม่ย่าบ่นว่าคิดถึงเมี่ยงปลาเผาก็ถูกใจลูกสะใภ้เลยสิคะ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มีแค่เมี่ยงปลาเผาเท่านั้นนะคะ เราจะมีกุ้งเพิ่มเข้ามาด้วย เพราะอยากรู้ว่าพ่อปู่แม่ย่าและสามีของเราจะชอบกุ้งไหม ก่อนอื่นเลยเรากับสามีก็เข้าสวนไปเก็บผัก เพื่อที่จะเอามากินกับเมี่ยงปลาเผาของเราในเย็นนี้ค่ะ มีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาถามเรานะคะ ว่าทำอาหารทุกวันเหนื่อยไหม เรากล้าพูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าเราไม่รู้สึกเหนื่อยเลย แต่มันกลับทำให้เรามีความสุขด้วยซ้ำเราเชื่อนะคะว่าความสุขของเราแต่ละคนต่างกัน แต่สำหรับเราแล้วการทำอาหารให้คนอื่นทานมันทำให้เรามีความสุขมากๆเลย และเราไม่ได้เพิ่งเป็นนะคะ ทุกคนเราเป็นมานานแล้ว แล้วก็เป็นมาตลอดด้วยตอนอยู่ประเทศไทยเราก็จะชอบชวนเพื่อนๆมาที่ห้องแล้วก็ทำอาหารให้พวกเขากิน ถ้าใครเป็นเพื่อนเราจะรู้ดีว่าเราชอบทำอาหารขนาดไหน และเราก็จะบอกเพื่อนๆนะคะว่าชมได้แต่ห้ามตินะ เราไม่ใช่คนที่ทำอาหารเก่งที่สุด แต่เรามีความสุขที่สุดที่ได้ทำอาหารให้ทุกคนทาน การที่เราได้เห็นรอยยิ้มและเห็นเพื่อนของเรามีความสุขในการกินอาหารของเรา นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เราหายเหนื่อยเลยค่ะ และโดยเฉพาะการทำอาหารให้กับครอบครัวของเราทานเนาะครั้งที่มีญาติมาหรือว่ามีกิจกรรมอะไรเราจะเสนอตัวเองตลอดเลยว่าอยากจะทำอาหาร บางครั้งพ่อปู่แม่ย่าก็เกรงใจเรานะ เพราะว่ากลัวเราเหนื่อย แต่เราก็ยืนยันกับท่านว่าเราอยากจะทำให้ทุกคนทาน กลับมาเรื่องเมี่ยงปลาเผาของเรากันค่ะ น้ำจิ้มเมี่ยงปลาเผาของเราอาจจะไม่ได้เหมือนที่อื่นนะคะ เราจะเอาน้ำมะขามน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำปลาเคี่ยวให้เข้ากันจนเหนียวเลยค่ะ เราจะปล่อยทิ้งไว้ให้เขาเย็นแล้วก็จะใส่กระเทียมแล้วก็พริกที่เราตำไว้ลงไป แล้วก็ตามด้วยถั่วป่นแต่งหน้าด้วยผักชี หลังจากที่เราเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่างสุดท้ายที่เราจะทำก็คือเอาปลาไปย่างค่ะ เราจะเอาเขาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เราจะตัดครีบออกให้หมดแล้วก็เอามาบั้งแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่าลงไปค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดช่วยให้ปลาของเรามีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ปลาที่เราซื้อมาเป็นปลาที่แบบไม่มีเกล็ดแล้วนะคะ ฉะนั้นเราจะใส่เกลือแค่เล็กน้อย แล้วเราก็นำเขามาย่างเลยค่ะ เราจะใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ฟาเรนไฮต์และใช้เวลาย่างข้างละ ยี่สิบ นาที เพียงเท่านี้ปลาย่างของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ กลิ่นปลาย่างของเราตอนนี้ก็คือหอมมากๆเลย และนี่ก็คือหน้าตาอาหารมื้อเย็นของเราในวันนี้ค่ะอ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่พ่อปู่ทำเสริมขึ้นมานั่นก็คือซุปแครอทค่ะ ซุปแครอทร้อนๆกับเมี่ยงปลาเผาไม่รู้เข้ากันหรือเปล่านะแต่อร่อยมาก
Yes.
And how about the sauce? Is it good sauce?
Thank you for making the sauce for me. It's very good. Mm-hmm.
Mm.
How, how about you, Dad? <laughs>
Very good. Mm.
Mm,
Good fish.
right here.
Right?
Mm.
And Neil?
Take it all.
Yeah, take it all.
Thank you.
Mm.
Mm.
Mm. Mm. Mm-hmm. Okay. Mm.
Glad I saved some of that lettuce
The lettuce is a little
from the church.
top of dough.
Bunch of animals.
Mm. Mm. Mm.
Got shrimp on it.
Mm.
Yes.
With the fish.
Yes. And the sauce.
With the noodles.
What secret Mm-hmm.
And the garlic.
Oh, yes. All right, the noodles.
Mm. Is it garlic or onion? Onion.
Oh, I want the onion. Right, so garlic.
Mm.
Look over. That would make a good video. <laughs>
That's the first one.
Mm.
You want to do, do you want to try a shrimp?
Oh, sure. I had one already, but I want another one. So good. Yum, thank you.